I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need love me, hey, hey.
สวัสดีครับ หลังจากที่ทีมฟุตซอลเวียดนามนะครับเสมอทีมเมียนมา ไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง ซึ่งในเกมนี้เนี่ยครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเมียนมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถือเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีการ พัฒนาในการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตซอลครั้งนี้นะครับ และเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกกันอย่างไรนะครับ ต่อผลการแข่งขันในครั้งนี้ ก็มากันที่นะครับชาวเวียดนามท่านนี้เลยนะครับ ซึ่งได้มาแสดงความรู้สึกไว้ว่า เล่นแบบไม่มีอะไรเลย มีความแตกต่างของระดับฟีฟ่าเกือบ ห้าสิบ ระดับ ฉันจำได้ว่าครั้งก่อนเราเตะในเวิลด์คัพครั้งนั้นมันดีมาก แต่นี่มันเริ่มขาดสมาธิแล้ว ฉันต้องการจ้างโค้ชต่างชาติ เมนต่อไปครับ เมื่อเทียบกับไทยแล้ว เวียดนามยังตามหลังอยู่มาก ทางเดินของเรานั้นไม่โดดเด่นอะไรเลย ฉันขออวยพรให้โค้ชและนักเตะของเราทำให้ดีที่สุดในนัดต่อไปกับออสเตรเลีย แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่า มันต้องแพ้ประเทศไทยหลายลูกแน่นอน เวียดนามถ้าอยากพัฒนามากกว่านี้ ต้องได้รับการฝึกฝนเหมือนประเทศไทย พวกเขาจับบอลหมุน แล้วเข้าใกล้เป้าหมาย แล้วจบด้วยการเข้าทำอย่างมีคุณภาพ นักเตะเวียดนามนั้นเล่นยากเกินไป เมนต่อไปครับ ฟุตซอลของเวียดนามนั้นยังต่ำกว่าระดับของไทยมาก แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันคิดว่าเจอไทยในสภาพนี้เละแน่นอน แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ เขาดูกันทั้งโลกแล้ว และไปที่เม้นต่อไปนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามติดท็อป สิบหก ทีมฟุตซอลที่เก่งที่สุดในโลก แต่ไม่สามารถชนะเมียนมาได้ ฉันจะบ้าตาย แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาแย้งเมนนี้ว่า เพื่อนเวียดนามติดท็อป สามสิบแปด เองนะ แล้วก็ต้นเม้นมาตอบนะครับ ก็สามารถเรียกได้ว่า ติด สิบหก อันดับแรกของปีนั้นนะ เมนต่อไปครับ กลับบ้านเราเถอะ อย่าไปแข่งเลย อายเขา ต่อไปครับ ไปฟุตซอลโลกถึงสองครั้ง แต่กลับแพ้เมียนมาเนี่ยนะ เมนต่อไปครับ ทีมของเรากำลังปรับปรุง และเราก็พยายามมากเกินไป แต่ผลลัพธ์นั้นไม่ออกมาตามที่เราต้องการ เมนต่อไปครับ ฟุตซอล วี เอ็น นั้นกำลังถอยหลัง เมื่อก่อนแพ้แค่ไทย ตอนนี้อินโดนีเซีย เมียนมา เวียดนามก็เอาชนะไม่ได้ เมนต่อไปครับ เตะได้แค่นี้ ไทยขำเราแน่ เมนต่อไปครับ ความสามารถในการฉวยโอกาสทำประตูนั้นไม่ดีเลย นอกจากความรวดเร็วและการจ่ายบอลแล้ว การรับบอลนั้นก็ไม่ดี ต่อไปครับ ฟุตซอลเราก็แค่ดาวรุ่ง ฉันไม่เคยเศร้าเลยที่ผลออกมาเป็นแบบนี้ เมนต่อไปครับ มันยากที่จะชนะติมอร์ด้วยการเล่นแบบนี้นะ เมนต่อไปครับ เล่นกันไม่เป็นมืออาชีพเลย ผู้เล่นของเรานั้นยังมีสมาธิไม่ดีพอ และฉันอยากรู้ว่าคนไทยนั้นพูดอย่างไรกับเรากันนะ เมนต่อไปเลยครับ ประเทศไทยยิงมากกว่า สิบ ประตู แต่เวียดนามทำได้แค่เสมอ และในเมนต่อไปนะครับ มีชาวเวียดนามนะครับ มาพูดถึงในระดับเอเชียว่า ฉันคิดว่าหากเราไม่สามารถเข้าในสามอันดับแรกได้ ระดับเอเชียก็ไม่ต้องพูดถึง เมนต่อไปครับ วี เอ็น มักจะเล่นดีเมื่อเจอทีมที่แข็งแกร่ง แต่เมื่อเจอทีมที่อ่อนแอกว่า พวกเขาไม่รู้ว่าจะชนะอย่างไร เมนต่อไปครับ ตกรอบแบ่งกลุ่มไปเถอะ จะชนะออสเตรเลียได้อย่างไร ผิดหวังมาก นี่คือการดูถูกฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม เมนต่อไปครับ เล่นดีเมื่อเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่า แต่เมื่อเจอคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่า แล้วทำไมจึงเป็นแบบนี้ เมนต่อไปครับ เตะแบบนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรกัน เมนต่อไปครับ เล่นกับพม่าแล้วเสมอ ไปแพ้กับออสเตรเลีย แล้วก็ไปแพ้ไทย และกลับบ้านไปในที่สุด มันเยี่ยมจริงๆ ก็เมนนี้มาประชดทีมตัวเองนะครับ ต่อไปครับ เตะได้น่าเบื่อมาก แมตช์นี้ควรยิงได้สัก ห้าถึงหก ลูกนะ เมนต่อไปครับ พลาดโอกาสไปเยอะมาก ยังไงก็ยินดีกับทีมเมียนมาด้วยนะ เมนต่อไปครับ ไม่มีทางจะชนะไทยได้ แล้วก็เช่นเดียวเมนต่อไปนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ มาแสดงความรู้สึกต่อทีมชาติไทยว่า แล้วเมื่อมองมาที่เมืองไทย มันทำให้ฉันเศร้า เมนต่อไปครับ แต่แบบนี้เจอไทยก็ต้องมีชะตากรรมเดียวกันกับกัมพูชาและบรูไนแน่เลย แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบกลับเมนนี้ว่า มันคงโดนยิงไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงสิบหก ประตูแน่เลย แน่นะครับ ก็ยังไม่ได้เจอเลยนะครับ ก็ทายผลสกอร์กันไปแล้วนะครับ เม้นต่อไปครับ เมียนมาทำได้ดีมาก ทีมเวียดนามต้องโฟกัสให้มากขึ้นในแต่ละนัด เพื่อไปได้ไกลในทัวร์นาเมนต์นี้ เม้นต่อไปครับ ทุกวันนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทีมที่สามารถชนะทีมเวียดนามได้ ทีมนั้นจะมีความสุขมาก นั่นก็หมายความว่าทีมเวียดนามไม่ธรรมดาอีกต่อไปแล้ว ต่อไปครับ เยี่ยมมากเมียนมา ทีมของคุณทำได้ดีมาก ต่อไปครับ เวียดนาม แมตช์นี้มันแย่มาก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่คือทีมที่เข้าสู่ฟุตซอลโลก และแพ้เพียงแค่รัสเซียเท่านั้น เมนต่อไปครับ เมียนมามีวินัยมาก และเวียดนามผมไม่รู้จักทีมของตัวเองจริงๆ ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามนะครับ ที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ก็แฟนฟุตซอลเวียดนามเนี่ยก็เดือดกันไปตามๆกันนะครับ ก็หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไปสู่ เจ็ดหมื่น ผู้ติดตามด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ